คุณมีเงินเท่าไหร่ใน map The Forge ผมมีแค่พันสามขอ how to วิธีหาเงินไว้ใน map แบบนี้ทีครับผมใครเลือกคอมเมนต์โคตรจนครับตอนนี้ และซึ่งวันนี้เป้าหมายของเราก็คือเราจะเล่นให้มันยากกว่าเดิมฮะ เกมนี้มีสิ่งสำคัญเลยก็คืออาวุธ pickaxe และก็เกราะนั่นเองครับ แต่วันนี้ผมจะเล่นแบบ no เกราะก็คือไม่ใส่เกราะเลยนั่นเอง เรียกได้ว่าแบบตัวเปล่าไม่ใส่เลยนะครับผมก็ดูครับโดนทีเดียวแทบเกือบตายทำให้เรานั้นหาแร่ยากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองครับจะเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ เล่กูไม่พูดด้วย เดินเท่ <laughs> เดินแอกอ๋อความเดิมจากตอนที่แล้วเลยก็คือเราเดินทางมาถึงเกาะนี้นะครับผมก็ดูฮะเดินประตูว่าโอ้โห นี่ pickaxe ใหม่ของที่นี่แหละครับก็ดูครับ โคตรจะแพงแล้วประเด็นคือเรามีเงินอยู่พันสาม <laughs> มีเงินพันสามถูกสุดจะซื้อไม่ได้เลย และกระเป๋าอะไรมันอยู่ข้างหลังของเราวะก็ดูครับ เหมือนพวกเด็กเดินนะตอนเนี้ยเหมือนพวกเด็กเดินนะครับผมอ๋อเป็นเคอรี่ส่งของให้กัปตันโลวันครับผมเก แล้วกัปตันโลวันมันอยู่ไหนวะคนดูครับ เนี่ยกัปตันโลวันอยู่ไหนวะนี่หรือเปล่า เข้าได้ไหมครับพี่กอบลินเข้าได้ใช่ไหม อ่าดีหรือเปล่ากัปตันโลวันราชาเอลดูยังไงก็กอบลินโครงการใหญ่เมกาโปรเจกต์คนดูครับ ให้หาทองห้าพันอันให้มันอุ้ยไปหาจากไหนวะเมกาโปรเจกต์ของจริงครับถ้าเกิดหาแล้วมันพีคนะก็กูบอกเลยกูโคตรเกิด โอ้โห บอกตรงๆกันดูครับตอนนี้ถ้ำนี้ pickaxe ที่โหดที่สุดในเอ่อตอนนั้นณถ้ำนี้ก็คือโคตรกากครับก็ดูครับ โลกสองโคตรกาก นะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละอย่าง นานมาก อ่ะเราเจอกับตันโลวันแล้วครับผมก็ดูครับ ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นต้องทำการคุยกับกัปตันโลวันนั่นเองครับผมเรียบร้อย เอาละโอ้มีซอมบี้บุกเราต้องจัดการซอมบี้ให้กัปตันโลวัน กูหน้าตาเหมือนนักสู้มั่งกูเป็นนักขุดแร่นะเว้ยกำจัดโจรโครงกระดูกสิบโตครับภารกิจและอันดับแรกวันนี้ผมทำการเอาชีวิตรอดโดยที่เออเรานั้นจะต้องไม่ใช้เกราะเลยแซกกระตัวเองครับผมก็ดูครับถือว่ายากมากๆเพราะว่าตัวเราก็ค่อนข้างจะกากแล้วก็บางด้วยนะครับผมก็ดูครับอีกอย่างคือมอนตีก็จะแรงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไม่ลองปฏิเลยนะครับผมแต่ตอนนี้หาอาวุธใหม่ก่อนแล้วเราคือเผ่ามิโนทอร์ก็ดูว่าหากพูดตามตำนานแล้วก็มิโนทอร์ใช้ขวานนะครับผมก็ดูครับเพราะงั้นแล้ว ต้องลองขวานดูอ่ะเนี่ยก็ดูครับขวานแม่มาดังนั้นวันนี้เราจะมาทำการหลอมขวานนั่นเองครับผมก็ดูครับแต่ขอใส่ส่วนผสมที่เราทำการฟาร์มมาจากรอบที่แล้วก่อนละกันนะคาตาน่าเหรอวะตอนนี้ยังไม่สนใจครับอยากลองขวานก่อนขวานต้องไปต่อเอ่อใส่นี่เข้าไปโอ้ขวานใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบยักษ์ที่ หกเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกก็ค่อนข้างจะสูงนะครับผมเดี๋ยวยัดเพิ่มแป๊บไม่น่าจะเกลือนะครับผมน่าจะได้ขวานนี่แหละฮะอ่ะยัดสุด หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอนะครับผมก็ดูครับขวานนะขอขวานนะ ขอขวานอุ้ยโอเคได้ด้ามขวานมาสวยฮ่าฮ่าบัดนี้เทพมือทองได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนั่นเองครับผมไปครับบอกเลยว่าแม่นยำขึ้นครับคนดูครับ ไม่มีพลาดครับพลาดแล้วหนึ่งอันครับ พลาดหนึ่งอันครับ ที่ ขวานเราโหดแน่นอนตอนนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหขวานฟ้าหน้าหมีเอาละหน้าบัดนี้เราก็ได้ขวานมิโนทอร์มาแล้วนั่นเองครับผมก็ดูครับ และตอนนี้เราทำการถอดชุดออกครับหมดแล้วเองครับผมก็ดูครับเราใช้แค่อาวุธอย่างเดียวสาเหตุเพราะว่าเราจะหาแร่มาเพื่อทำอาวุธเท่านั้นนะครับผมก็ดูครับเราจะได้โฟกัสแค่อาวุธก็พอกับการหาตังค์มา โอ้โห โอ้โห ว้าวถ้า step เราดีแล้วก็นะครับผมคนดูฮะเราไม่จำเป็นต้องมีเกราะหรอกเว้ยใช่ไหมครับคนดูเคยดูหรือเปล่าแชงกีล่าฟอนเทียนะครับผมผมนี่แหละซันลาคูคนดูครับหาก step เราดีแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องมีเกราะนะครับผมคนดูถ้าโดนโจมตีก็คือตายหาอะไรเงี้ยครับและเพื่อความเบียวครับขออนุญาตซื้อซื้อซิกแพคครับไม่จะต้องปั้นเพราะว่าเรามี Robux จ่ายค่าซิกแพค <laughs> โอ้โห เมื่อครู่พี่เท่หรือไม่เอาว่าตอนนี้เราเหมือนซาลาคูหรือยังครับก็ดูครับบอกผมทีว่าเหมือนซาลาคูหรือเปล่าใครว่าเหมือนคอมเมนต์เลยครับมันจะแค่ไหนก็ชี้เอาไว้ทำโลกสองเนี่ยขออนุญาตหาตัวเปิดใครน่าแอบอยู่หลังก้อนหินเฮ้ยมาถืออะไรอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> โอ้โหทีเดียวกูเกือบตายนี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะก็ดูครับโอ้โหไม่มีเกราะเล่นยากจริง เล่นยากจริงโอ้โหกว่าจะง้างกว่าจะตีกูคิดถูกไหมนี่ใช้อ่ะคิดถูกไหมเอ้ย อะไรอ่ะ เทพมังกรบินสังหารคุณดูฟอเรนติโนโอ้โห นี่ที่เราที่เขาล่ำลือกันคุณดูครับใช่ไหมนี่คุณดูครับคุณคุณผู้ทำลายสมดุลแห่งเกมคุณดู ราชาไก่ตัน ใช่ไหมนี่คุณดู <laughs> ราชาไก่ตันให้ตายเถอะคุณดูครับผมหลงทางคุณดู อ่ะโอ้โหทีเดียวกูตาย แม่งเอ้ยยากจังวะทองมีหกอันกูจะเก็บกี่อันเก็บกี่ชาติคือเก็บกี่ชาติได้ห้าพันอันเนี่ยคุณดูครับกูชาติจะถึงไหมนี่โครงกระดูกกากากโอ้ โครงกระดูกกากากฉันคิดแกคิดว่าจะสู้ฉันได้ฉันบล็อกนะ เออนี่ไง เราอะตีแรงโอ้โห โอ้ยผมติด slow ติด stun นี่ไงฮะติด stun นะโดนนะโดนนะนี่โดนนะนี่ไงฮ่าฮ่า เฮ้อ นี่ไงโอ้โหสุดยอดครับศพแรกของเรามันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าตัวหนึ่งเลือดครึ่งหลอดครับคุณดูครับให้ตายและมันจะกว่าจะขุดกว่าจะนึ่งกว่าจะนี่เราต้องการ pickaxe ที่ดีกว่านี้ใครรู้วิธีหาเงินคอมเมนต์เลยครับ ใครรู้วิธีหาเงินดีคอมเมนต์เลยดูดิกูได้อะไรบ้างโอ้โหโถทองคำมาโอเคได้อยู่โอ้ยระเบิดมาอีกแย่ย่าโอ้โหไม่เอ้ยเลือดที่ไม่มีอยู่ไอ้บ้าดิไม่เอ้ยตัวกากยังสู้ไม่ได้ตอนนี้คุณดูครับไปต้องหนีถ้าไปเติมเลือดก่อนตอนนี้เลือดไม่มีอ่ะ โอ้ย ว้า แม่ง spawn มาให้ตายเธออ่ะผมว่าจะไม่ต้องซื้อยานะครับถ้าเกิดจะตัวรอดโอ้โหฉันเข้าใจนายนะว่าอาวุธช้ามาเล่นยากเนี่ยฉันก็มีเหมือนกันเห็นไหมช้าพอกันเลยเอาล่ะขออนุญาตขายของเพื่อหาเงินไปซื้อ pickaxe แป๊บนะครับคนดูครับโอเคเรียบร้อย โอ้โหกูขุดตั้งนานกูขายได้สามร้อย รวยแย่เลยครับโอ้โหกว่าจะถึงห้าหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่น ถึงแสนกูฟาร์มกระตาเหลือกขวานเราต้องโหดกว่านี้คนดูครับขออนุญาตใส่ rune กูใส่ rune แป๊บมา rune ไฟด้วยตัวนี้ตีติดไฟโอ้โหโคตรเท่ครับแค่ดูก็รู้เลยว่ามันโหดขึ้นแน่นอนสำหรับขวานนี้นะมา ใครจะมาเป็นศพแรกของฉัน ใครจะมาเป็นศพแรกเข้ามาหมดพร้อมกันเลยไอ้พวกกากขออนุญาตฝึก step ครับขออนุญาต step ปึ๊บอาฮาถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ปึ๊บโอ้ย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  ติดตันเราสามารถติดต่อได้ แบบนี้ไงครับอุ้ยโหดขึ้นเปิดฉากนักฆ่ามือใหม่ unlock โอ้โหไงครับนักฆ่ามือใหม่ถือกำเนิด เออเว้ยเริ่มมาได้แล้วคุณดูครับเริ่มมาแล้วตอนนี้พอเราบวกขวานก็เริ่มมาแล้วครับโอ้โห ช่วยตีไอ้หนุ่มช่วยตี โอ้ย โอ้โหไม่ทำไม่เข้า ไอ้บ้านี้มันอืดมากก็ดูไอ้ตัวถือขวานนี่อืดมากย่า เฮ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วก็ดูซื้อยาแป๊บ จะบุกถ้ำนั้นต้องใช้ยาไม่งั้นแล้วก็เลือดกูหมดเตือเงินเหลือพันห้าชีวิตโคตรยาจกเรื่องแสงแบบนี้อาจมีของดีใช่ไหมครับก็ดู ลองตีดิได้อะไรโอ้โหแล้วตีโคตรนานพี่แกโคตรกาก อยากได้พี่แกใหม่แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์โว้ยไทเทเนียมครับผมกูอยู่ในครับไลสเตอร์เดสตัสตัสตัสสตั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 สโอเคโคตรแก่ นี่แน่ กว่าจะฆ่าแต่ละตัวโคตรลำบาก กินยาเพิ่มเลือดก่อน <laughs> ทิ้งทิ้งให้เป็นทีด้วยจริงๆเราต้องฝึก combat นะครับผมคนดูครับเวลาศัตรูตีปุ๊บเราก็จะเคาน์เตอร์ได้แบบนี้นะครับผมคนดูครับเห็นไหมอ่าถ้าเราสามารถจะสู้ได้ง่ายขึ้น ปุ๊บป้องกันปึ๊บโอ้ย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 ปึ๊บ กูไม่ไหวละกูไม่ได้ตีสักทีมัวแต่ป้องกันมัวแต่ง้างถ้าคนอื่นแล้วก็สวนได้สักทีแต่วันนี้อีบ้าเอ้ยเรียบร้อยครับกำจัดโจรโครงกระดูกสิบตัวผมล่อไปเกือบครึ่งชั่วโมงก็ดูครับตายรัวๆกูจะบ้าคุณทำได้ดีมากกูไม่ต้องการคำชมจากผู้ชายผู้ชายชมมันไม่รู้สึกดีขึ้นมาหรอกนะโลวันอุ้ยโลเกตเวทใหม่มาไม่ค่ายแก้วให้ตายตัวฆ่าโครงกระดูกขวานห้าตัวโครงกระดูกธรรมดาสิบห้าตัวมีคิดว่าง่ายมากมั้ง ไม่มีเกาะเนี่ยคิดว่าง่ายมากมั้ง ให้ตายตัวอะไรฟาร์มฟาร์มต่อโอ้ lapis lazuli ครับไว้ตีบวกอาวุธได้นะแต่แต่ว่าในไมค์ครับนะและนี่ก็คือแผนลอบโจมตีผมไปทำการโจมตีไอ้หมอนั่น คืออะไรครับคุณดูดิ คืออะไรครับแครับขายต่อครับ เรียบร้อยดูซิว่าเท่าไหร่นะครับผมดูรอบนี้อุ้ยสองร้อยเก้าสิบหกกูรวยแย่เลยแม่งฟาร์มตั้งนานกูได้อยู่สามพันกูจะบ้าเอาล่ะลองขาย lapis ที่เท่าไหร่คุณดูครับเผื่อแพง เออฉันโคตรใจกว้างมึงให้แค่สิบเก้านะมึงใจกว้างใจกว้างจริงสักห้าพันก็ยังดีโอ้โหความฝันที่ซื้อ pickaxe โคตรริบหรี่คุณดูครับโคตรริบหรี่เลยในเมื่อชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันไปนะครับผมมีแค่นี้ก็ต้องฟาร์มแค่นี้แหละครับคุณดูครับ นะ โอเค ลำพังเดินนี่ยังยากเลยครับไปสู้พวกนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นี่ไง กูเป็นละ มันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนละ เป็นไงล่ะ โดนเข้าไปแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอบคุณมากที่ช่วยตี ขอบคุณมากพ่อหนุ่มโอ้โหไอเด็กเวนยา <laughs> เออขอบใจ พ่อหนุ่มดาพิฆาศูนย์อ้าวไปไหนแล้ววะ เครับขอบคุณนะ แล้วเราอยู่ไหนนี่ก็ดูครับ กูอยู่ไหนนี่ กูหลงทาง ทำไมเส้นทางดูน่ากลัวกูดูตรงนี้ มันคืออะไรวะ เส้นทางดูน่ากลัวมากครับ โอเคเปิดไฟก่อนครับผม ที่นี่มันคืออะไรครับโอ้ หน้าตาคุ้นๆนั่นนี่ก็ดูครับ มันขุดอะไรอ่ะไอ้แบ็คนี่หว่าก็ดูครับไอ้แบ็คนี่มามาทำอะไรวะ น่าจะมาขุดฟาร์ม auto ใช่ไหมแม่ง เอ เอฟ เค นี่หว่าดูครับน่าจะฟาร์มดีไหมคุณตรงนี้อ๋อ พี เอ็ก แมกมาราคาแสนห้ามีขายที่นี่ครับคุณดู โอ้ที่แบ็คขุดอยู่ก็คือตรงนี้ไหมคุณดูครับ ใช่ไหมครับน่าจะอย่างนั้นเอาวะเดี๋ยวจำไว้ว่าตรงนี้อ่ามี พี เอ็ก แมกมาขายคาตานะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อู้ผมว่าผมอยากได้คาตานะว่ะคนดูครับผมว่าขวานน่าจะยากเกินไปซึ่งเราทำการฟาร์มลงฟาร์มแร่มาพอสมควรในการเอ่อทำวุธนะครับผม มา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาแน่ครับสำหรับในส่วนของคาตานะ ไปครับ ไม่น่าดาบใหญ่นะดาบใหญ่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถุงมือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ยมียังโชคดีในถุงมือแล้วว่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ตายเถอะ Iron Hand ไม่อยากได้ถุงมือแล้วก็รู้ตอนนี้อยากได้ดาบคาตานะอาวุธใหม่ถุงมือเบื่อใช้แล้วอ่ะโอ้ผมได้ดูระเบิดมาเขาดูครับ เพราะว่าผมไปเอ่อจัดการเจ้าตัวระเบิดได้นะครับผมก็ถือว่าดีมากไปครับถ้าเกิดเราทำอาวุธได้แล้วก็รอบนี้เราจะโชคดีก็ได้นะตอนนี้เราไปฟาร์มแร่เพิ่มมาเพื่อทำอาวุธนะครับซึ่งตอนนี้เรามีเงินอยู่ เจ็ดพัน ละเดี๋ยวเอ่อเวลสิบแปดนะครับผมผมไม่รู้ว่าไปเมืองต่อไปต้องเวลเท่าไหร่นะครับผมใครที่รู้ก็คอมเมนต์ละกันเนาะแต่ว่าตอนนี้อยากได้อาวุธใหม่ที่เป็นคาตานะนะเอาละไปฟาร์มแร่ทำอาวุธมาเพิ่มด้วยนะครับผมหวังว่ารอบนี้จะได้ปั๊บลองทำการ test กันดูเลยถ้าเกิดได้แล้วก็จะได้เอาเอ่อรูระเบิดมาใส่ด้วยนะครับผมจะได้โหดขึ้นกว่าเดิมเนาะมาขอคาตานะครับรอบนี้โอ้รอบนี้คาตานะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถุงมือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดาบเล็ก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วดูสำหรับคาตานะนะ ไปครับขออนุญาตทำการย่อยแล้วกันอ้าว ที่เก็บของเต็มนะครับผมขยายสล็อตสวมใส่ใช้เงินพันห้าคิดว่าคุณมีเงินมากมั้งใครรู้วิธีเอ่อหาเงินก็คอมเมนต์ละกันนะตอนนี้เหลือแค่ ห้าพัน แล้วครับผม ชั่วโมงกว่าๆเราเล่นมานะครับคนดูครับแทบไม่ได้บ้าไม่ได้บอยเลยคนดูแม่งอ่ะคาตานะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถุงมือ ยี่สิบสอง ดาบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้ารอบนี้แม่งได้ถุงมือหรือว่าดาบแล้วก็คงร้องไห้แต่ไม่น่าได้หรอกคนดูครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ละน่าจะชิลแล้วครับผมคาตานะมาแน่จากซันลาคุเราจะกลายเป็นอิโนสุเกะนะครับผมหรือเราควรเติม game pass เอ่อทำไวๆดีวะก็ดูครับ จำเป็นมากเลยก็ดูใช่ไหมมาครับอืม